วันนี้เราจะมาแนะนำการสร้างรายได้ เป็นเจ้าก็เจ๊ง เงินลงทุนก็ไม่มี
สี่สี่สี่แม่งหวยล็อกหรือเปล่าวะ
การพนันไม่เคยได้ เงินเดือนไม่เคยพอ
นี่ไพ่เหี้ยอะไรล่ะ มีโจงสองตัวเนี่ยฮะ
ระบบที่ทำให้คุณสร้างรายได้จากการแทงหวยของเพื่อน หรือคนที่คุณแนะนำเพียงแค่คุณสมัครสมาชิกกับเรา และไปที่ระบบแนะนำเพื่อน กดคัดลอกลิงก์และส่งมาให้เพื่อนของคุณ ยกตัวอย่างเช่น คุณแนะนำเพื่อนให้มาแทงหวยที่เว็บของเรา สมมติว่ามันชื่อไอโบแล้วกัน คุณก็จะได้รับเงินจากทุกครั้งที่ไอโบมันเล่นหวย อย่างเช่นไอโบมันเติมเงินเล่นไป 1,000 บาท คุณก็จะได้เงินไปทันที 4% หรือ 40 บาท ถ้าวันไหนไอโบมันคึกๆหน่อย เติมเงินไป 50,000 บาท คุณก็จะได้รับไปเลย 2,000 บาทแบบฟรีๆ และไม่ต้องห่วงเลยว่าไอโบมันจะถูกหวยหรือถูกแดก เพราะยังไงคุณก็ได้อยู่ดี แล้วถ้าไอโบมันไปแนะนำเพื่อนของมันต่อ คุณก็ยังจะได้อีก 2% ยังไม่พอแค่นั้น ถ้าเพื่อนของไอโบไปแนะนำเพื่อนๆของมันต่ออีก 2 คน คุณก็ยังจะได้คนละ 1% พูดได้เลยว่ามีแต่ได้กับได้ และวิธีนี้คุณไม่ต้องกลัวเลยว่าจะเสียเพื่อน เพราะถ้าไอโบไปแนะนำเพื่อนของมันต่อ มันก็จะได้ 4% เหมือนกับคุณนั่นแหละ แล้วถ้าคุณยังคิดไม่ออกว่าจะเลือกคนไหนให้เป็นไอโบ คุณหยุดคิดเลย คุณแนะนำมันทั้งหมดนั่นแหละ เพราะถ้าไอโบมันทำเงินให้คุณได้ 8% คุณลองคิดดู ถ้าคุณมีเพื่อนแบบโบสัก10 คน คุณจะทำเงินได้มากมายขนาดไหน แค่ทำตามวิธีนี้ คุณก็จะรวยได้ โดยไม่ต้องทำอะไรเลย อย่ารอช้า แอดมาได้เลยที่ Line @Samartpro ถ้าเพื่อนๆของคุณยังชอบเล่นหวยอยู่แล้ว คุณเปลี่ยนมาเล่นกับเราสิ สิ่งที่คุณทำอยู่จะไม่สูญเปล่า รีบเลย ก่อนที่ไอโบจะรู้เรื่องนี้ก่อนคุณ
หวย สล็อต คาสิโนออนไลน์ สามารถโปร สามารถโปร แอดมาได้เลยที่ Line @Samartpro